พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถสปอร์ต Naked รุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น MT-03 ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาพอสมควรครับว่า MT-03 นั้นจะมีการปรับโฉมเปลี่ยนดีไซน์เมื่อไหร่ ปีนี้ปีหน้าหรือว่าปีต่อไป สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมา Yamaha MT-03 นั้นดูเหมือนจะเงียบๆไป เหตุเพราะว่ารูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นน่าจะไม่โดนใจคนไทยเท่าที่ควร หลายคนบอกว่าชุดไฟหน้าของ MT-03 นั้นดูแล้วนะครับไม่โดนใจเอาเสียเลย และอีกหลายคนนะครับได้บอกว่ารูปโฉมดีไซน์ในภาพรวมทั้งคันนั้นไม่กระชากใจเท่าที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นนะครับยอดขายของ MT-03 หรือว่ากระแสนิยมรุ่นนี้จึงดูเหมือนจะเบาบางลงไป ถ้าเปรียบเทียบกับ Yamaha YZF R3 แล้วก็จะเห็นว่ามันมีทิศทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Yamaha YZF R3 นั้นสามารถต่อสู้กับ Ninja 300 อย่างสบายๆ และสามารถสร้างตัวเลขการขายได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ MT-03 นั้นไม่สามารถต่อกรกับ Z300 ได้เลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนก็เลยอยากจะเห็นว่า Yamaha จะปรับโฉมดีไซน์ของ MT-03 เมื่อไหร่ คำตอบก็คือว่าต้องรอให้ Yamaha มีการเปิดตัว YZF R3 เสียก่อน เมื่อโฉมใหม่ของ R3 เปิดตลาดมาเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างน้อยก็ 1-2 ปีข้างหน้า จึงจะมีการเปิดตัว MT-03 ตามมา เพราะฉะนั้นนะครับ MT-03 รุ่นใหม่โฉมใหม่จะไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน ปีนี้หมดสิทธิ์ครับ ปีหน้ายังมีสิทธิ์ลุ้นถ้าหากว่าปีนี้มีการเปิดตัว R3 โฉมใหม่ไปแล้ว ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาครึ่งปีหลังของปีหน้าเป็นอย่างเร็ว หลายคนต่างก็เอาใจช่วยครับว่าอยากให้ Yamaha MT-03 รุ่นใหม่มีดีไซน์ที่โดนใจคนไทย ผมเองก็มานั่งนึกคิดเอาง่ายๆครับว่า ถ้าหาก Yamaha นั้นเอารูปแบบดีไซน์ของ M-150 มาปรับเพิ่มความแหลมคม ความโฉบเฉี่ยว ในดีไซน์ที่ใกล้เคียงกัน หรืออยู่ในโทนเดียวกัน สรุปง่ายๆก็คือว่าให้นึกถึง M-300 cc มิติอาจจะใหญ่ขึ้น หนาขึ้น แต่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวที่ใกล้เคียงกัน คุณผู้ชมลองนึกภาพตามไปด้วยนะครับว่าถ้า Yamaha เอา M-150 มาขยายเครื่องยนต์เป็น 300 cc หรือ 321 cc ของ MT-03 เดิมนะครับมาใส่เข้าไป ก็คาดว่าจะมีกระแสตอบรับดีขึ้นอย่างแน่นอน ย้อนหลังกลับไปในการเปิดตัวของ M-150 ที่งาน Motor Expo ปลายปี 2558 ที่ผ่านมา ได้เกิดปรากฏการณ์ M- ขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดฝัน ยอดจับจองของรุ่นนี้ถล่มทลายมากกว่า 900 คัน นับเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีมาของงานมอเตอร์โชว์เลยก็ว่าได้ ทั้งที่ว่ามันมีราคาที่สูงกว่า YZF R15 ถึงกว่า 5,000 บาท โดยวางราคาอยู่ที่ 89,500 บาทนั้น ถือว่าสูงมากในเวลานั้นครับ แต่กระแสของ M-150 นั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว เป้าหมายที่วางไว้จะขายเพียงแค่เดือนละ 1,500 คันนั้น เพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 คันต่อเดือนได้อย่างสบายๆ มากกว่า 15 ถึง 2 เท่าครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า Yamaha จะนำดีไซน์ของ M-150 มาเป็นต้นแบบในการพัฒนา MT-03 รุ่นใหม่ ก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่านะครับในช่วงก่อนหน้านี้หลายปี Yamaha เอา M-150 มาทำเป็น MT-03 วันนี้ทุกอย่างคงเปลี่ยนไป Z300 ที่ขายดิบขายดีนะครับอาจต้องมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อ M-300 หรือว่า MT-03 ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวออกมากระชากใจ แต่นั่นคืออดีตที่แก้ไขไม่ได้ วันนี้เรามาติดตาม MT-03 รุ่นใหม่กันต่อไปในอนาคตครับ
Yamaha M Slash. Slash your darkness.